สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เป็นนักสะสมที่กำลังมองหารถหรูที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้นะคะ วันนี้ Open Road เราก็มีมานำเสนอ 1 คันค่ะ นั่นก็คือ Land Rover Freelander TD4 ปี 2005 นั่นเองค่ะ เขายังมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เป็นรถขับ 4 นะคะ เพิ่มความประหยัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และยังมาด้วยสีเขียวยอดนิยม รถพร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันเลยค่ะ ว่าเขาจะน่าใช้แค่ไหนค่ะ มาชมกับความสวยงามด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับชุดแต่งครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่น และเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นแบบ 3 มิติมาพร้อมกับโลโก้ Land Rover สวยๆเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนด้านล่างมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 17 ถัดกันมาด้านล่างตรงนี้จะมีบันไดทางขึ้นมาให้นะคะ ตามสไตล์รถสายลุยค่ะ ด้านบนมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้นะคะ ตัวบอดี้เป็นทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 5 ที่นั่งกันเลยค่ะ บอดี้ด้านหลังก็ถือว่าเป็น signature ของคันนี้เลยนะคะ เขาจะตกแต่งด้วยยางอะไหล่ตามสไตล์รถสายลุยเลยค่ะ และความพิเศษของเขานะคะ คันนี้ถ้าเปิดฝาท้ายก็จะเปิดออกจากด้านข้างค่ะ ดูแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของ Land Rover เลยค่ะ กระจกนะคะ ด้านบนก็จะเลื่อนลงอัตโนมัตินะคะ และในส่วนภายในห้องเก็บสัมภาระก็กว้างมากๆค่ะ และเรายังสามารถพับเบาะแถวที่ 2 เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้อีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ กว้างมาก และภายในเขาจะดีไซน์ด้วยโทนสีเบจสีสว่างทำให้ดูโล่งโปร่งสบาย ความโดดเด่นของเขานะคะ นั่นก็คือเบาะนั่นเองค่ะ เป็นเบาะแบบสปอร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยโลโก้ Land Rover เท่ๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีปีกโอบกระชับมาให้ด้วยนะคะ เป็นเบาะสไตล์สปอร์ตนั่งได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ามาด้วยโทนสี two-tone นะคะ เป็นสีดำสลับกับสีเบจ คอนโซลกลางมีหน้าจอมาให้ค่ะ ถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดค่ะ ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ ด้านหลังก็มาด้วยโทนสีเบจเช่นกันนะคะ อย่างเบาะของเขาคือนั่งได้นุ่มๆ เกรดคุณภาพเบาะใหม่กริบนะคะ และนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งกันเลยตรงกลางสามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้คันนี้ไปคือคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน และยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ